มีอายุยืนเพียงพอที่จะเห็นความพยายามของท่านล่มสลายไม่มีชิ้นดี เห็นความต้องการของท่านถูกบดขยี้ด้วยกงล้อของเวลาที่เดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งและได้มีโอกาสรับรู้กับตาของท่านเองกับหูของท่านเองว่าผู้คนและยุคสมัยจะตราหน้าพวกท่านว่าอย่างไร
เอฟ ซี เสรีพิศุทธ์ผิดหวังโยนเสื้อยืดลงถังขยะลั่นหมดศรัทธาหลังบอกให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน หลังจากการเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ผ่านความเห็นชอบในที่ประชุมร่วมรัฐสภาทำให้การจัดตั้งรัฐบาลและการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้พรรคเพื่อไทยจะต้องเป็นผู้เสนอรายชื่อและทำให้พรรคเพื่อไทยได้มีการได้ไปเชิญพรรคขั้วรัฐบาลเดิมมาหารือในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนมีภาพปรากฏของหัวหน้าพรรคต่างๆได้มีการดื่มเมนูช็อกมิ้นท์ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนอย่างหนักนะคะ และก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำแปดพรรคจัดตั้งรัฐบาลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเผ็ดร้อนเกี่ยวกับผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือที่เรียกว่าด้อมส้มโดยบอกว่าด้อมส้มเนี่ยเป็นใครพวกนั้นมีความรู้แค่ไหนเป็นแค่เด็กวานซืนอายุสิบแปดปีสมองยังไม่มีจะไปปิดสภาจะเอากำลังไปปิดล้อมทุเรศไม่มีใครกลัวหรอกพิธาเป็นแบบนี้ก้าวไกลเป็นแบบนี้มันถึงพังเพราะเชื่อด้อมส้มและในที่ประชุมก็ได้กล่าวนะคะว่าทางฝ่ายสวเนี่ยเขาก็จิ้มมาว่าถ้ามีพรรคก้าวไกลก็ไม่เอาด้วยพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยก็บอกว่ามีก้าวไกลไม่เอาด้วยตนก็เห็นว่าพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตลอดการที่จะตัดเยื่อใยก็คงไม่ถูกดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็ต้องรักษาพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลควรสนับสนุนพรรคเพื่อไทยควรจะเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลที่จะตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร ถ้าเสียสละผมพูดในห้องประชุมแปดพรรคเรืออยู่กลางทะเลเรือมันล่มมีคนแก่ผู้หญิงมีเด็กต่างๆเราคนหนุ่มจะขึ้นเรือหรอต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงน่ะขึ้นไปก่อนไม่ใช่หนุ่มกระโดดขึ้นเรือก่อนดังนั้นต้องมีผู้เสียสละให้ประชาธิปไตยไปได้ถ้าไม่เสียสละไปไม่ได้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามค่ะว่าพูดแบบนี้แล้วไม่กลัวพรรคก้าวไกลโกรธหรอพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าไม่กลัวหรอกพูดความจริงแล้วก็พูดด้วยความรักนะคะ ซึ่งล่าสุดพอออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้แน่นอนค่ะในโลกโซเชียลเดือดเลยทีเดียวโดยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มานานค่ะแล้วก็บอกเลยนะคะว่ารู้สึกผิดหวังแล้วก็หมดศรัทธาโดยอัดคลิปค่ะเป็นการทิ้งเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวที่ด้านหน้าเนี่ยสกรีนคำว่า เสรีพิศุทธ์ ด้านหน้าภาพเนี่ยเป็นชุดตำรวจนะคะแล้วก็ภาพเนี่ยสกรีนว่าเสรีพิศุทธ์สีแดงแล้วก็เอาไปทิ้งในถังขยะค่ะแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบในถังขยะนั้นด้วยค่ะโอ้โหคลิปนี้สร้างความฮือฮานะคะชาวเน็ตเห็นแล้วเนี่ยแชร์ต่อแล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่า เห็นด้วยนะกับเจ้าของคลิปแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยเสื่อมศรัทธากับคนนี้จริงๆชัดเจนมากๆค่ะเคยถ่ายภาพคู่กับเขาตอนนี้เนี่ยลบทิ้งหมดแล้วเอาเสื้อไปเช็ดพื้นเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ดีเลยร้อนแรงค่ะในโลกออนไลน์นะคะซึ่งต่อมาเนี่ยทีมข่าวก็ได้ติดต่อไปยังผู้ที่โพสต์คลิปดังกล่าวเขาก็ออกมาพูดสั้นๆว่าไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไรแต่ตัวเองเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มานานแล้วโดยเฉพาะในงานด้านการเมืองแต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยเมื่อท่านได้มีแสดงความคิดเห็นบอกว่าให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านทำให้ตัวเองเนี่ยเสียใจนะถึงกับหมดศรัทธาเลยทีเดียวล่ะก็เลยนำเสื้อที่ได้มาจากความศรัทธาและความชื่นชมไปทิ้งขยะตามที่ทำในคลิปเลยค่ะ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคนสามารถสั่งซื้อแหนมยุคนได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีอร่อยมากและยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะหากสนใจค่ะสั่งซื้อผ่านทาง inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนหรือทางด้านล่างคอมเมนต์เราจะปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้วกดผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะหรือถ้าจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแต่อาจจะช้าหน่อยนะคะถ้าจะให้ชัวร์กดเข้ามาสั่งใน inbox หรือสั่งทางไลน์ได้เลยค่ะรับรองความอร่อยส่งถึงบ้านชัวร์ค่ะ